เช้าวันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรครองจีวรถือบาตรเข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถี ท่านเห็นว่าเวลายังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาต จึงแวะเข้าไปในอารามของพวกปริพาชกลัทธิอื่น และได้ทักทายปราศรัยกันตามธรรมเนียมแล้ว นั่งลงณส่วนข้างหนึ่ง ก็ในเวลานั้นแล พวกปริพาชกทั้งหลายนั้นกำลังยกข้อความขึ้นกล่าวโต้เถียงกันอยู่ถึงเรื่องบุคคลใดใครก็ตามที่ยังมีเชื้อเหลือถ้าตายแล้ว ย่อมไม่พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาตไปได้เลยสักคนเดียว ดังนี้ ท่านพระสารีบุตรไม่แสดงว่าเห็นด้วยหรือไม่คัดค้านข้อความของปริพาชกเหล่านั้น ลุกไปจากที่นั่ง โดยคิดว่าทูลถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จักได้ทราบข้อความนี้ ครั้นกลับจากบิณฑบาตภายหลังอาหารแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนเช้าทุกประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า สารีบุตร พวกปริพาชกลัทธิอื่นยังอ่อนความรู้ไม่ฉลาด จักรู้ได้อย่างไรกันว่าใครมีเชื้อเหลือไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตร บุคคลที่มีเชื้อกิเลสเหลือ9จำพวก ดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ แม้ตายไปก็พ้นแล้วจากนรก พ้นแล้วจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นแล้วจากวิสัยแห่งเปรต พ้นแล้วจากอบาย ทุคติวินิบาต บุคคล9จำพวกเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า 9จำพวกคือ 1. สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา และทำสังโยชน์ทั้งห้าในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามี ผู้จะปรินิพพาน ในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึ่ง สารีบุตรนี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือที่หนึ่ง ที่เมื่อตายแล้วก็พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 2. สารีบุตร 2. สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ ทำได้เต็มที่ในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นผู้มีอนาคามีที่จักถึงปรินิพพาน เมื่ออายุพ้นถึงกึ่งแล้วจวนถึงที่สุด สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สอง ที่เมื่อตายแล้วก็พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 3 บุคคลบางคนในโลกในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ ทำได้เต็ม แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นอนาคามีผู้จะปรินิพพาน โดยไม่ต้องใช้ความเพียรอย่างเรี่ยวแรง สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สาม ที่เมื่อตายไปแล้วก็พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติวินิบาต 4 สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ ทำได้เต็มที่ในส่วน แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามีผู้จะปรินิพพาน โดยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่สี่ ที่เมื่อตายก็พ้นแล้วจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 5 สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล ทำได้เต็มที่ในส่วนสมาธิ แต่ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์ห้าอย่างในเบื้องต้นให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอนาคามีผู้มีกระแสในเบื้องบนไปถึงอกนิฏฐภพ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่ห้า ที่เมื่อตายไปแล้วก็พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 6 สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้ในเต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป และเพราะมีราคะ โทสะ โมหะเบาบางน้อยลงไป เป็นสกทาคามี ยังจะมาสู่ในเทวโลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่หก ที่เมื่อตายไปแล้วก็พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุคติ วินิบาต 7 สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำ สังโยชน์สามให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นโสดาบันผู้มีพืชหนเดียว คือจักเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกหนเดียวเท่านั้น แล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่เจ็ด ที่เมื่อตายแล้วก็พ้นจากนรก จากกำเนิดเดรัจฉาน จากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 8. สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้เต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป เพราะบุคคลนั้นเป็นโสดาบันผู้ต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีกสองครั้งหรือสามครั้ง แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่แปด ที่เมื่อตายไปก็พ้นแล้วจากนรก พ้นแล้วจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นแล้วจากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต 9. สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทำได้ในเต็มที่ในส่วนศีล แต่ทำได้พอประมาณในส่วนสมาธิ ทำได้พอประมาณในส่วนปัญญา เพราะทำสังโยชน์สามอย่างให้สิ้นไป บุคคลนั้นเป็นโสดาบันผู้ต้องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อีก7ครั้งเป็นอย่างมาก แล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้เป็นบุคคลผู้มีเชื้อเหลือพวกที่เก้าที่เมื่อตายไปแล้วก็พ้นแล้วจากนรก พ้นแล้วจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นแล้วจากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต สารีบุตร ปริพาชกลัทธิอื่นยังอ่อนความรู้ ไม่ฉลาด จักรู้ได้อย่างไรกันว่า ใครมีเชื้อเหลือ ใครไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตร บุคคลเหล่านี้แล ที่มีเชื้อเหลือ9จำพวก เมื่อตายไปแล้วก็พ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากวิสัยแห่งเปรต จากอบาย ทุคติ วินิบาต สารีบุตร ธรรมปริยายข้อนี้ยังไม่เคยแสดงให้ปรากฏแก่หมู่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลายมาแต่กาลก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเราเห็นว่าถ้าเขาเหล่านั้นได้ฟังธรรมปริยายข้อนี้แล้วจักพากันเกิดความประมาท อนึ่งเล่า ธรรมปริยายเช่นนี้เป็นธรรมปริยายที่เรากล่าว ต่อเมื่อถูกจามเจาะจงเท่านั้นดังนี้แล